ปิ่น
ค่
ครับ
ภักดิ์
ะ
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกมันตื่นเต้นขนาดไหนคุณ
มากๆ
ก็ตื่นเต้นมากเนาะ
ตั้งแต่วันแรกที่ถ่ายทำจนถึงตอนนี้ก็คือเหมือนที่หนูพูดเลยว่าไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้
อืม
คือ รู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ยากยากมากๆยากในทุกๆวันเจออุปสรรคไม่เหมือนกันทุกวันเลยค่ะใช่ก็ อยากดูแล้วค่ะ
เออดีใจไหมวันนี้เป็นวันบวงสรวงเนาะแฟนๆทั้ง inter fan ทั้งแบบว่ามาตั้งตารอพวกเราเลย
อ่า ก็ดีใจเพราะว่าแฟนคลับแบบน่ารักกับพวกเราตลอดแบบไม่ว่าจะแบบร้อนหรือว่าจะอะไรก็แบบอยู่ด้วยกันบางคนมาตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
อืม ใช่
อืม
ใช่
ใช่หนูก็แบบโอ้ my god
เห็นมาตั้งแคมป์ตั้งแต่เมื่อคืน
มาเช็คอินอะไรเงี้ยหนูก็แบบโอ้ appreciate มากกับสิ่งที่เขาแบบ
ใช่ค่ะ
ทำให้เราก็ ซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอบแทนให้ทุกคนได้เห็นว่าเออเราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทแล้วก็เราภูมิใจในตัวทุกๆคนมากๆเลย
ด้วยการที่เป็นพีเรียดเรื่องแรกของเราทั้งสองคนเลยไหม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะพูดถึงความยากของมันสิฟรีน
อ้าว <laughs> คือจำได้ว่าแบบตอนถ่าย
โอดโอยมาก
pilot อะ
อืม
มันมีประโยคแค่สามประโยคก็พูดซ้ำ
ใช่แล้วสั้นสั้นด้วยนะ
สั้นมากเครียดมากว่าแบบกลัวพูดไม่ได้แล้วก็แบบมันภาษามันยากมากเพราะว่าเราไม่ได้ใช้
ใช้ในทุกๆวัน
ในชีวิตประจำวันใช่แล้วพอภาษายากมีเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องราชาศัพท์ที่ต้องแบบ
อืม
ใหม่หมดเลยทั้ง
อืม
เรียกได้ว่าผู้กำกับนักแสดงทุกคนคือเหมือนทำการบ้านด้วยกันใหม่ทั้งหมดค่ะใช่
อืม
มันจะตัดคำไหนออกแทบไม่ได้เลยหรือเปลี่ยนคำก็ไม่ได้เหมือนกันคือ
ไม่ได้
the only option ก็คือจำให้ได้แล้วพูดให้
เออ
มันต้องถูกต้องด้วยอ่ะเป๊ะ
ได้ ใช
เออ
เป๊ะแบ่บคืออย่างเรื่องอื่นอ่ะหนูจะใช้ความเข้าใจ
อืม
บ้างแต่อันนี้ก็คือ
มันยังมีบิดคำใดๆได
ใช่
yep
้
แต่อันนี้คือบิดคำไม่ได้ด้วยแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยใช่ก็ยากยากมากค่ะ
เบกกี้ล่ะมันต้อง2 ถึง 3เท่าหรือหลายเท่าเลยไหมฮะด้วยความที่แบบ
มาก มากมากคือแรกๆคือไม่รู้จะทำยังไงเลยเครียดเครียดมากแบบ
อืม
อืม
นั่งอยู่กับบทแล้วแบบ <laughs> อย่างนี้เลยอ่ะคือเปิดดู Google Google คือ best friend อ่ะตอนนั้นอ่ะวงว่าอันไหนอันไหนบ้างแต่พอเริ่มถามพี่ๆหรือถามเพื่อนกับ
เออ
everyone อ่ะก็เริ่มมาช่วยกันเริ่มใหม่แล้วก็ค่อยๆเหมือนเรียนภาษาไทยไปอีกรอบนึงเพราะมันเหมือนต้อง
อืม
คือมันเหมือนแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยอีกแบบนึง
เป็นภาษาไทยอีกทีนึง
อืม
แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษให้เราเข้าใจ emotion ที่ต้องสื่อออกมาเพราะว่ามันมีฉากอารมณ์เยอะเยอะเหมือนกันค่ะ
อืมฟรีนช่วยได้แบบสุดๆเลยไหมเรื่อง
ช่วยช่วย
ก
โอ้โห็
พยายามช่วยน้องเหมือนกันแบบให้ได้เท่าที่ทำได้เพราะว่าเหมือนทุกๆซีนมันต้อง
เออ อืม
run แบบ breakdown มันก็มีสคริปต์มีอะไรของเขาใช่แล้วคือถ้าสมมติว่ามันช้าไปหนึ่งซีนมันก็จะช้าไปทั้งวัน
อืม เยอะเยอะค่ะ ทั้งวันแบบ
ก็พยายามช่วยเท่าที่ช่วยแบบถ้าสมมติว่าหนูจำของเขาได้หนูก็จะช่วยบอกเหมือนกันอะแบบว่าโอเคเบกกี้พูดคำนี้ซ้ำๆ
เออ
บางทีก็จะจำได้แล้วเพราะว่าต้องพูดซ้ำๆ
ซ้ำๆ ใช่บางทีแบบพูดซ้ำๆซ้ำๆ
ซ้ำๆซ้ำ
นอกจากภาษาที่มันจะยากแล้วแฟนๆสิ่งที่แฟนๆคาดหวังเลยแบบ
ซ้ำ
girl love ซีรีส์
ๆค่ะ
girl love ของเราในเรื่องของฉาก NC ต่างๆมันจะเป็นแบบว่าใน way ไหน
อืม
ๆก็มีบ้าง
เออ
มี
<laughs>
<laughs>
ตามความรู้สึก
อ่าใช่ก็แบบพอความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นก็ตามความรู้สึกไปเลยมีทั้งน่ารักโรแมนติกเออ
อ่า ใช่ มันมีทุกช่วงอายุดีกว่าเพราะว่าในปิ่นภักดิ์อะมันจะมีตั้งแต่แบบเด็กน้อยแล้ว
อืม อืม
ใช
ก็เริ่ม่เรียนเริ่มไปมหาลัยเนาะแล้วก็ทำงาน
แล้วก็
ก็
ทวีคูณขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่ก็ให้เขาเติบโตตามวัยของเขา
ตามวัย มันเป็นซีนที่หนักตั้งแต่ที่ผ่านมาเลยไหมครับ ที่เคยผ่านมาเลยหรือเปล่าสำหรับฟรีนเบค สำหรับ NC แบบเรื่องนี้
เออ
<laughs> ตอบยาก
เออหนูว่ามันเป็น
อะไรใหม่ๆปะ
มันเป็นความรักของเขาอ่ะใช่มันเป็นอะไรที่หนูรู้สึกว่าเขา
ใช่
appreciate กันแบบนั้น
อืม
เขาดูข้างรักอ่ะข้างรักมาก
ใช่ ใช่แล้วเขาก็แบบแล้วเขาเรียกว่าอะไรดีอะ เคารพกันและกันมากๆว่าแล้วเขาก็รู้ความต้องการของกันและกันใช่
ใช่
ใครข้างมากกว่ากันเลยซีรีส์เรื่องนี้ หรือพอกันเลย
โห
โอ้โห
เท่า
มัน
แรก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 ๆอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นอนินน่ะที่เขาหาตลอดแบบว่าที่คุณปิ่นจะไม่ค่อยแสดงตัวตนออกมา
เออมันมี background ของตัวละค
เออต้องไปดูกันไม่อยากให้พ่ลาด
รใช ใช
แต่ก็ข้างรัก่
ในเรื่อง
ทั้งคู่อะแหละค่ะ
ในเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องปรุงต่างๆก็แน่นเหมือนกันคุณเรื่องนี้โอ้โห
โอ้โห costume
ทำกันมาหนักมาก
costume แม่แม่เก่งมากแบบคือมันมีหลาย
เออ
day มากๆเกือบ100กว่า day ด้วยซ้ำแล้วชุดก็ต้องเปลี่ยนแบบ
เออเออเออ
continue ก็ต้องจำว่าใส่อะไรบ้าง
คอนใช่คอนก็เยอะเหมือนกันแล้วก็มีสถานที่อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องเปลี่ยนไปตามแบบน้องไปไหนนะที่ไปเรียนเมืองนอก
โอ้ใช่ อ๋อใช่ที่ไปอังกฤษไปอังกฤษจริงๆ
อ่าใช่ ไปอังกฤษจริงๆแต่อากาศร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใส่ชุดที่มันแบบ
<laughs> ใช่แบบมีผ้าพันคอมีหมวกมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
หนาวๆอืม
อากาศเมืองไทย
แต่ชุดสวยทุกชุดค่ะ
สวยทุกชุดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ชุดสวยทุกชุดรู้สึกว่ามันจะมีแบบความเป็นไทยเข้าไปแทรกแบบเยอะมากๆเลย
อืม
เหมือนวันนั้นใส่อะไรนะ
หนักไหมคะคุณ หนักไหมชุด
ชุดหนักค่ะมีสุ่มด้วยสุ่มที่ทำให้พองๆคือมันเหมือนใส่หลายชั้น
มีสุ่ม
อื
<laughs>
ม
แต่มันทำให้ชุดแบบว่าเออ
สวย
สวย
อากา
elegant
อุปสรรคทั้งภาษาทั้งเสื้อผ้าอีก หนักไหมคะเรื่องนี้หนักกว่าเดิมไหม
หนัก
หนัก
หนักเลยโอ้
หนัก
หนัก
ยโอ้ย
หนักหนักเลยแหละแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็ดีเป็นประสบการณ์ที่อาจจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นแม้ว่าจะเจอบทบาทอะไรจะได้แบบสู้ไม่ถอย
อืม
ภาษาเราคล่องขึ้นไหมคะเพราะเราได้ใช้ทั้งราชาศัพท์เอยทั้งศัพท์สมัยก่อนเอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนนี้ก็ออกมาใช้บ้างนะ
ได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ๆเยอะขึ้นกว่าเดิมไหม แปลกๆศัพท์แปลกๆเงี้ย
<laughs> เยอะ
ก็เยอะแต่แบบใช้ในชีวิตจริงไม่ค่อยได้
ติดไหมมีติดเอามาใช้ในชีวิตจริงบ้างปะ
ติด
มีบ้างมี
หรือไม่
อืมมี
อยากให้มันมีความเคยชินอย่างเงี้ยหรือยังไง
เหลือเกิน คือมันออกมาเองอะ
เออ
ใช่โดยที่เราพูด
โดยที่แบบ
ติดมาจากซีรีส์
เพราะเราพูดมาทุกๆวีกับประมาณ 3 วันในวีคหนึ่งอ่ะจะ
ใช่ค่ะ
อืม
พูดติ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 ดกันมาใช่ก็เลยติด
อืม
อาการันตีซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยสิว่าหวานร้อยหรือหวานเกินร้อยคะ
หลากหลายอารมณ์ค่ะ <laughs> หลากหลายจริงๆ
หลากหลาย
พูดไม่ได้เลยอ่ะหนูร้องไห้บ่อยมากเลยอ่ะ <laughs> มันอาจจะขมก็ได้นะคะ
โอ
เออ้ หวานติดขมเหรอ
หวานติดขมไปปลายหรือเปล่า
แต่ก็เป็นสิ่งที่คนขาดไม่ได้นะหวานติดขมพวกกาแฟเขาก็กินทุกวันนะ
ใช่เห็นไหมล่ะมันก็ต้องมีบ้
อืม
เออ
าง
ใจมันจะเต้นแรงหรือเปล่า
เออก็ ต้องรอดู
มันก็ต้องเต้นอยู่แล
ต้องรอดูต้องรอดู
้ว หรือเปล่าเออวันที่4 สิงหาค่ะ
เอาวัน 4 สิงหาทางช่องผมพอยฝากหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะที่ช่อง
ค่ะ
Workpoint หมายเลข 23 วันที่
ใช่ค่ะ
4สิงหานะคะ 4 ทุ่ม 15 เจอกันตอนแรกค่ะ
งานกะ
แล้วไงเอ้ยเดี๋ยวหนู
กาล่า
เอ๊ะ
จะมีงานกาล่า
พูดได้แล้วเหรอ พูดได้ยัง
กาล่าพูดได้28
วันที่ 28ป่ะ 28 เดือนหน้า
พูดได้แล้วใช่ปะ
แฟนๆจะได้แบบว่าเห็นอะไรใน
อ่ะน้องพูดก็ได้
โอเคก็งานกาล่าของปิ่นภักดิ์นะคะก็จะมีโชว์พิเศษแล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆแล้วก็จะได้รับชม
งานนั้นบ้างครับคุณ
EP 1ไปด้วยกันก็ตื่นเต้นเนาะเราไม่เคยไม่ได้เห็นเลยอะตอนนี้เราคือ
อืม ใช่เพราะว่า ลงใหญ่มากด้วยใช่ปะเป็น่สถานที่จัดใหญ่เลย
ใช ก็ อยากให้ทุกคนมาเจอกันนะคะ
เต็มทุกที่นั่งหรือยังครับตอนนี้คุณ
ใช่ ยังไม่ได้จองเลยค่ะ
ยัง <laughs>
<laughs> คิดว่าจะแบบว่าโอ้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนแฟนๆจะให้การต้อนรับ
โอ้ยฝากกดด้วยนะคะ
โอ้ใช่ใช่ใช่มาเจอกันนะค
<laughs>
แล้ว
ะ
เราจะสร้าง
มาเจอกัน
ประวัติศาสตร์ไหม
จริงเหรอคะ ว้ายก็ช่วยๆกันค่ะคุณพี่
วันนี้เห็นแฟนๆก็สู้นะใน Twitter
ฟรีนเบคจะเอาประวัติศาสตร์กี่วิดีคะในการกดบัตร
ช่วย
รอบกาล่า
ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันกดดีกว่าเดี๋ยวมันไม่หมด
เออใช
หมดเซ่
โอ้
่
อาจจะได้เพิ่มนะถ้าเพิ่มติดอะไรไหมคะ
ย ให้มันหมดก่อนดีกว่า <laughs> เขินเขิน
เอาฝากไปกดบัตรกันเยอะๆในข่าววันที่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
28ใช่ไหม
ใช่เจอกันวันที่28
แต่ ว่ากดบัตรวันไหนยัง วันที่
เนี่ยก็ลืมด้วย
12
13
สิง
แป๊บนึง
หาเหรอคะ
ชัวร์ชัวร์
เอาชัวร์ขอชัวร์ก่อนได้ไหม
13สิงหาอะไรหนู
ไม่ตีกัน
EP 1เริ่ม4กด13ดูตอนไหน
อ๋อจริงเอ้ย
หนูไม่ต้องบอกวันก็ได้นะฝากกดบัตรก็ได้นะฝากกดบัตรเยอะ
เอ อใช
ไม่ดีต้องดูวันที่ยี่
่
เออถูกแล้ว
ติดตามในเพจของไอดอลไทย
นั่น
ขอโทษค่ะนอนน้อย
<laughs> งงแล้วค่ะ
ฝากกดบัตรหน่อยลูก
ก็ฝากกดบัตรด้วยนะคะ มาเจอกันวันที่ 28 ดู EP 1 พร้อมกันนะคะทุกคน
ใช่ ค่ะ
ไอเห็นคุณฟรีนไม่ค่อยสบายเหรอครับ
อ๋อเพิ่งไปอันนี้ ผ่าตัดไซนัสอักเสบมันมีแบบก้อนเนื้อในจมูกค่ะทั้งสองข้างเลย
อัน
เนี่ยหนูต้องไปหาหมอ
นี้คือ ผ่ามาแล้วหรือยังหรือ
ผ่าแล้วค่ะพักฟื้นอยู่เพิ่ง5 วันเอง5-6 วันใช่
มีอาการแบบว่าข้างเคียงยังไงบ้างครับคุณ
โอ้ยาที่กินผลข้างเคียงเยอะมากแบบนอนไม่หลับใจสั่นแล้วก็ปวดท้องกรดในกระเพาะจะเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เลือดจะเหมือนเราผ่าตัดเพิ่งเสร็จอะเลือดมันยังแบบอยู่ในข้างในใช่ก็ต้องล้างจมูกแล้วก็ต้อง
ค้างอยู่ข้างใน
suction มันออกเดี๋ยวต้องไปหาหมอให้หมอดูดออกให้ใช่เมื่อกี้ก็แบบโดนควันธูปแล้วมันก็จะไหลหนูก็ต้องแบบ
เออ
เอากลับไปก่อนเอากลับไปก่อน
เอออันนี้ผ่านมานานหรือยัง
5-6 วันใช่ที่แล้วค่ะ
ห้าวันที่แล้ว เออ
แต่เรียกว่าแข็งแรงเร็วนะ
เออ
เออ
จริงเหรอคะยัง
ไม่บวมด้วยนะ
เพราะว่าผลไม้ในกระเช้าช่วยให้เราแข็ง
ผล อร่อยค่ะผลไม้อร่อย
อร่อย เบกกี้ดูแลเป็นไงบ้างครับช่วงที่ป่วย
เออ
เบคส่งกระเช้าผลไม้ไปให้
อ่
ใช
จริ
า
่
งๆอ่ะเบคไปหาด้วยนะเบคเอาไปวางอ่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าพี่ฟินพักผ่อนอยู่ก็เลยอยากให้ปล่อยให้พักผ่อนใช่แต่ว่าก็คิดว่าถ้าได้กินผลไม้ก็น่าจะดีขึ้นเร็ว
อืม อาจจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องตอนนั้น
เออ
ๆเอออยากให้พักผ่อนมากกว่า
ใช่เพราะว่ามึนมากแบบยาสลบมันแบบมันไม่รู้เรื่องจริงใช่ค่ะ
อืม
กังวลในการทำงานหลังจากนี้ไหมครับฟิล์ม
จริงๆจริงๆกังวลตั้งแต่ก่อนที่จะแบบนัดผ่าแล้วแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ผ่าดีกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าแบบอาการมันมีอะไรเดี๋ยวอัปเดตตลอด
อืม
อืม
ค่ะแต่ว่าก็พยายามรักษาตัวแล้วก็ประคองอาการให้ดีขึ้นเรื่อย
อย่างก่อนหน้านี้มันมีทางเลือกในการรักษาไหมฟิล์มคุณหมอ
ๆไม่มีค่ะคือต้องผ่าอย่างเดียวใช่เพราะว่าหนูเป็น
ต้องผ่าอย่างเดียว
ปวดบ่อยมากตรงเนี้ย
หนูปวดจนแบบคือมันทำงานไม่ได้อะแบบเสียงมันหายตลอดแล้วลงคอเสมหะลงคอเป็นเลือดตลอดอะไรเงี้ยแล้วมัน
อืม
พอซีทีสแกนแล้วมันต้องผ่าจริงๆเพราะว่ามันเต็มไปหมดแล้วอะไรมันเหมือนมันอักเสบจนมันเรื้อรังมาก
อืม มันเอฟเฟกต์หลายๆส่วนเลยใช่ไหมคะ
ใช่เอฟเฟกต์เยอะมากค่ะคือมันไม่สามารถแบบมันปวดไปทั้งไมเกรนปวดแบบเสียงก็ไม่มีด้วย
เออ อันนี้
อืม
ก็เลย
ฟินป่วยมานานไหม
โอ้น่าจะหลายปีแล้วค่ะสิ่งเนี้ยแบบอยู่กับหนูหลายปีแล้วมันก็เป็นมาตลอดแล้วจนแบบพอมีเวลาว่างหาหมอก็คือพอส่องกล้องแล้วหมอก็ไล่ไปทำซีทีสแกนเลยอ่ะก็เลยรู้แล้วว่าแบบ
เออ
ต้องผ่าแน่เลย
แต่เพิ่งมาเรื้อรังช่วง
อาการมันกำเริบมากขึ้น
ไหน
คืออาการมันกำเริบคือจากแบบมันนอนไม่พอด้วยแล้วก็พักผ่อนไม่พอทำงานหนักมากอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะก็ปกติอะร่างกายมันคงไม่
เรื่อย
อืม
ไหวของมันจริง
ก็เลยเลือกรักษาเจ็บแต่จบ
ๆหนูไม่รู้จบหรือเปล่า
เออ
<laughs> ก็เลย
ใช่แต่ก็อาจจะอยากให้มันดีขึ้นสักระยะหนึ่งก็ยังดีเพราะว่า
ยังกังวลอยู่ เออ
อืม
หมอบอกว่ามันไม่มีทางหายขาดอยู่แล้วโรคเนี้ยใช่ค่ะ
แต่ก็คงจะดีขึ้นเรื่อย
ใช่หวังว่ารอสักเดือนสองเดือนถ้าสมมติว่ามันไม่มีเลือดแล้วไม่มีเสมหะลงคอแล้วก็น่าจะดีขึ้น
ๆช่วงนี้ก็คือ follow กับหมอ
ใช่ค่ะ follow กับหมอต้องให้หมอแบบช่วยดูจริงๆมันต้องเอากล้องเข้าไปข้างในอ่ะหนูไม่สามารถเห็น
อืม
ๆแต่งานเราก็รันทุกวันนะเราจะไว้ไหนนะคะ
พยายามอยู่ค่ะ
<laughs> ดูแลเขาดีหรือเปล่าคุณเบกกี้ครับคุณช่วงนี้ ป่วยยังไม่ได้หายดี
พอกันค่ะอย่างเงี้ย
พอกันเลยค่ะผัดกัน
อ๋อเหรอ
<laughs> พอกันค่ะ
ป่วยสุดๆเลยค่ะใช่แต่ก็จะคอยให้กำลังใจกันละกันว่าแบบว่า
ใช่ อืม
อ่ะยังไงก็ต้องสู้
อืมใช่
ไม่มี option อื่นค่ะสู้ค่ะ
สู้อย่างเดียว
<laughs> ใช่แต่ก็
ป่วยอย่างนี้ต้องไปรับพี่ฟรีนหรือเปล่า
โอ๊ยเดี๋ยวนะหนูอ่ะ
<laughs>
ได้ข่าวเห็นอะไรแวบๆในไอจีอยู่
อ๋อ
วายเราถอยรถใหม่เหรอครับคุณ
หนูหนูทักไปใช่ป่ะบอกว่า congrats นะน้องยังไม่ใช่ของหนูค่ะของแม่นิ้งก็เลยบอกว่าไปเรียนขับรถ
อ๋อสรุปว่าเป็นรถคุณแม่
รถแม
ใช่
ก็ให้พี่ฟรีนไปรับอยู่
่
ใช่เพราะหนูซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้แม
อื่
แต่ว่าของหนูยังไม่ออกรอก่อนอีกนิดหนึ่งใช
ม
อุ้ยแล้ว
่
ครั้งนี้เปย์คุณแม่ฉ่ำเหมือนกันนะครับเบกกี้
จริงๆอยากซื้อรถให้แม่นานแล้วแต่ว่า
อืม
ต้องทำงานเยอะๆก่อน <laughs> ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าเออแม่น่าจะแบบ
เออ
happy กับสิ่งนี้ ในตอนนี้แบบว่ารู้สึก อยากให้มากๆแล้วพอเรามีแบบว่าโอเค กำลังที่จะซื้อให้ได้ก็อยากซื้อให้เลยแล้วก็ของตัวเองรอก่อนไม่เป็นไร
อืม
<laughs> เอาขับรถได้ก่อน
<laughs> มีค่ะมีค่ะเดี๋ยว ช่วงว่างๆอ่ะหนูจะไปเรียนแล้ว
เออ
แล้วก็ได้ใบขับขี่ปุ๊บหนูจะออกรถเลยเออ
ตอนนี้มีรถแล้วให้คุณแม่สอนขับไปในตัวเลยไหมลูกหรือยังไงให้คุณแม่สอนขับรถไปในตัวเลยไหม
จริงๆหนูมีพื้นฐานแล้วนะคะเพราะว่าหนูค่ะ
เออแค่ไม่กล้า อ่ะคุณรีวิวสิคุณฟรีน
ยังไง ยังไง
หนูเครียด
เหมือน
ทำไมอาการมันออกขนาดนั้นอ่ะ
เหมือน เหมือนฟรีนมีคำอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำอยากจะรีวิวการขับรถ
หนูมีพื้นฐานนะ
พื้นฐานขับแต่ไม่พื้นฐานเบรก
มีตรงอย่างเดียวเหรอ
มีตรงอย่างเดียว
เอาอย่างงี้
แต่ถ้าเบรกคือ
คนเบรกคือฟรีนใช่ไหม
คือหนูก็คิดว่าแบบถ้านั่งรถน้องหนูต้องปวดขาแน่
เพราะเบรกด้วย
เพราะว่าเบรกแทนแน่เลยพอเบรกจึกแบบเข้าใจคำว่าเบรกจึกแบบ
หัวอย่างเงี้ย
เออ
จึกแบบจึกเนี่ย
คุณแม่ว่าไงบ้างดีกว่าครับเบกกี้ครับกับของขวัญชิ้นใหญ่
อ๋อก็ดีใจดีใจมากๆจริงๆแม่ก็บอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรแบบนี้ให้หรอกแบบว่าแค่แบบหนูเป็นเด็กดีแม่ก็ดีใจแล้วแต่ว่าอยากซื้ออ่ะเป็นแบบสิ่งที่เล็งไว้นานแล้วเราก็ได้ซื้อสักทีก็
อืม
เขาอวยพรเขาอวยพรกลับยังไงบ้างคะ คุณแม่อวยพรกลับยังไงบ้าง
อะไร อ๋อแม่ก็บอกว่าขอให้เป็น good girl ตลอดไปขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วขอให้มีรอยยิ้มในทุกๆวันเนี่ยคือแม่ขอแค่นี้เลยขอให้มีรอยยิ้มในทุกๆวัน
ก็เดี๋ยวขับรถคล่องก็จะไปรับพี่ฟรีนเนาะ
อ่ะ
ไปฝึกเบรกก่อนใช่ไหม
<laughs> ฟรีนบอกว่าอย่าเลย
เดี๋ยวพี่ขับให้ก็ได้
หรือให้หนูแว้นมอเตอร์ไซค์ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขับให้แล้วก็ขี่ให้ไม่เป็นไร
อ๋อ
เออ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจ้างคนขับรถเถอะค่ะ
<laughs>